สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำห้องแชทนะครับ ให้เป็นเหมือน DJ เลยนะครับ นะขั้นแรกก็เข้าไปที่ Talk Talk นะครับ แล้วกดที่ห้องของฉันนะครับ แล้วก็กด ที่ห้องที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าคนยังไม่มีนะครับ กดตรงนี้ครับ กด ตรงพื้นที่ว่าง นะครับ <coughs> ครับกดตรงพื้นที่ว่างครับ เราสร้าง channel นะครับ อันนี้ผมมีแล้วครับ ขั้นแรกนะครับ ให้กดเข้าไปที่ นี่ครับ ตั้งค่า แล้วก็ channel นะครับ channel นะครับ แล้วบอกว่า เออ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณภาพครับ เป็นโหมดเพลงนะครับ ต่อไป ต่อไปที่ เออ ไหนวะ แป๊บนึงนะครับ คิดก่อน อ๋อ นี่ครับ นะครับ ฟรีครับ กดเป็นคิวนะครับ ใหม่ นะครับ เดี๋ยว อ๋อ โอเค และ อันนี้เสร็จแล้ว เอ้ย เดี๋ยว แล้วก็มาสมาชิกนะครับ กดอันนี้สองอัน เพื่อเยี่ยมชมครับ อันหนึ่งสองสามครับ เหลือช่องว่างไว้อย่างเงี้ย คุณภาพเสียงครับ เป็นโหมดเพลงนะครับ ตั้งค่าอื่นครับ ใช้อันตรงกลางนะครับ แอดมินของห้องครับ ไม่เป็นไรครับ กดตกลงเลยครับ จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ยังมีอย่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้ว ให้เราขึ้นตรงนี้ครับ เพื่อเข้าคิวพูดนะครับ แล้วเราจะเอาเพลงมา สมมติเอาเพลงใช่ไหมครับ เพลง นี้ครับ ครับ กด เอาเพลงครับ เพิ่มเติมนะครับ จะเลือกที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นผมมันจะเลือก อืม แบบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แบบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวหาไฟล์ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเป็น ไอ ทู นะครับ ไอ ทู ชึบ Desktop ต้องเป็น ไอ ทู เท่านั้นนะครับ เนี่ย ไอ ทู เลือกเลยนะครับ แล้วถ้าจะเปิดเพลงนะครับ กดเนี่ย ไอ ทู X นะครับ ก็ต้องกดตรงนี้ให้มันเป็นปิดเพลงก่อนนะครับ แล้วก็ ไอ ทู ถึงมันจะขึ้นมาให้ เฮ้ย ไม่ขึ้นมาครับ ไม่ขึ้นมาครับ อ๋อ ขึ้นแล้ว ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ ผมจะเลือกเปิดเพลงก็เลือกเลยนะครับ เอา ทุ่มอยู่ในใจแล้วกัน นะครับ กดตรงนี้เลย ฮึบ ปึ๊บ มันจะมีเพลงขึ้นมาให้นะครับ นะครับ ถ้าจะปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ครับ ต้องปิดตรงนี้นะครับ เฮ้ยปิดเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติมีเพื่อนมาเล่น เพื่อนเขาจะกดดอกกุหลาบตรงนี้ให้ครับ หรือจะส่งตรงนี้ให้ก็ได้นะครับ ผมยังทำไม่เป็นนะครับ ที่จะ stream ตรงนี้นะครับ ผมทำไม่ค่อย ผมทำไม่เป็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ